เปลี่ยนเมนูอเมริกาโน่ที่ดูธรรมดานะครับให้เป็นเมนูที่น่าดื่มแบบนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแจกสูตรทั้งอเมริกาโน่ส้มนะครับและอเมริกาโน่มะพร้าวนะครับและเมล็ดกาแฟที่เราจะใช้กันในคลิปนี้นะครับก็คือกาแฟ บี แอล ห้าเก้า นะครับเป็นกาแฟที่ blend ระหว่างอาราบิก้ากับโรบัสต้าเข้าด้วยกันอย่างลงตัวนะครับ โดยน้ำส้มที่ผมเลือกใช้นะครับนั่นก็คือน้ำส้มแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของชาบานะครับและเลือกเป็นส้มวาเลนเซียด้วยนะครับปริมาณที่ผมใช้นะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ พอตวงได้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรก็เทใส่แก้วได้เลย ตักน้ำแข็งจนเต็มแก้วเลยนะครับ และส่วนผสมที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือช็อตกาแฟเข้มข้นอย่าง บี แอล ห้าเก้า นะครับราดด้วยช็อตกาแฟที่เราเตรียมไว้ได้เลย ก็จะได้เครื่องดื่ม two-tone แยกชั้นสวยงามแบบนี้นะครับก่อนดื่มเนี่ยอย่าลืมคนเพื่อรสชาติจะได้เข้ากันอย่างลงตัวนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับกาแฟอเมริกาโน่ส้มนะครับ รวมทั้งหมดวัตถุดิบแล้วเนี่ยจะคิดเป็นตามนี้เลยน้ำส้มแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับราคาอยู่ที่เจ็ดสิบสองบาทนะครับเราใช้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรจะคิดเป็นเงินนะครับสิบบาทนะครับกาแฟ บี แอล ห้าเก้า นะครับขนาดถุงสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสิบสามบาทนะครับใช้ไปสิบแปดกรัมก็คิดเป็นเงินที่แปดบาทนะครับรวมแล้วเนี่ยเราจ่ายค่าวัตถุดิบทั้งหมดไปนะครับสิบแปดบาทนะครับ เมนูต่อไปเป็นอเมริกาโน่มะพร้าวนะครับ โดยสูตรนี้นะครับผมจะใช้เป็นไซรัปลองบีนะครับอยู่ที่ปริมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ผสมกับน้ำเปล่านะครับปริมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตร คนให้เข้ากันนะครับและเทใส่แก้วพักทิ้งไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็นำไปเติมน้ำแข็งจนเต็มแก้วเลยนะครับ โดยสูตรนี้นะครับผมจะใช้กาแฟอยู่ที่สองช็อตนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับโดยสูตรนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งแก้ว สิบหก ออนซ์นะครับไปจนถึง ยี่สิบสอง ออนซ์ได้เลย เรามาดูต้นทุนรวมของเครื่องดื่มแก้วนี้กันเลยไซรัปมะพร้าวลองบีนะครับขนาด เจ็ดร้อยสี่สิบมิลลิลิตร นะครับอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับใช้ไป ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับจะคิดเป็นเงินสี่บาทนะครับกาแฟ บี แอล ห้าเก้า นะครับขนาดถุงสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับราคาหนึ่งร้อยสิบสามบาทนะครับใช้ไปสิบแปดกรัมนะครับก็คิดเป็นเงินแปดบาทนะครับรวมแล้วเนี่ยเราจ่ายค่าวัตถุดิบทั้งหมดไปนะครับสิบสองบาทเท่านั้นเองนะครับ สูตรง่ายๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็เอาไปเพิ่มยอดขายที่ร้านได้นะครับสูตรทั้งหมดนี้นะครับสามารถดัดแปลงต่อได้นะจะลดหรือจะเพิ่มความหวานตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรหรือเทคนิคอะไรนะครับติดตามกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ